จากคำถามที่ถามมาจากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของไม้แขวนเสื้อว่าไม้แขวนเสื้อเนี่ยเราควรจะแยกอย่างไร แล้วก็แต่ละรายการราคาเท่าไหร่กันบ้างสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคำตอบให้นะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษขวดแก้วพลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของไม้แขวนเสื้อครับสำหรับไม้แขวนเสื้อเก่านะครับวิธีการแยกนะครับผมอยากให้ลูกค้านะครับแยกออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทนะครับประเภทแรกจะเป็นพวกพลาสติกนะครับพลาสติกเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นพลาสติกเบอร์ 15 เบอร์เหนียวนะครับผมกับที่เป็นพลาสติกกรอบเบอร์ PS นะครับอันนี้ก็ต้องแยกจากกันนะครับถ้าเป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกตัว PS ABS เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 1 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นตระกูล PP เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาทจนถึง 7 บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับต่อมาไม้แขวนเสื้อที่เป็นโลหะก็จะมีอีก 2 ประเภทนะครับ จะมีไม้แขวนเสื้อที่เป็นตระกูลเศษเหล็กเป็นเหล็กแบบนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเหล็กกระป๋องเหล็กสังกะสีนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นไม้แขวนเสื้อเหล็กเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 3 บาทจนถึง 4 บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งประเภทที่น่าสนใจสำหรับไม้แขวนเสื้อคือไม้แขวนเสื้อที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าไม้แขวนเสื้อที่แม่เหล็กดูดไม่ติดเป็นอลูมิเนียมนะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะซื้อตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ 30 บาทขึ้นไปนะครับแล้วแต่ช่วงเวลานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะแยกประเภทของไม้แขวนเสื้อให้ถูกต้องด้วยนะครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลให้ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle หรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ